ช่วงท้ายปีแบบนี้ใครๆก็อยากไปเที่ยว
ค่ะ ใช่
พี่ฝนจะพาไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่สยามเซ็นเตอร์ คุณผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูกันนะว่ามีอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์ตอกย้ำความเป็นที่สุดในการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ และพิเศษสุดๆค่ะวันนี้กับการ collab ระดับโลกกับ Smiley สัญลักษณ์รูปยิ้ม ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี ยิ่งใหญ่แห่งแรกแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ กับงานนี้เลยค่ะ สยามเซ็นเตอร์ สยาม Smiley Celebration Infinite Happiness เพื่อมอบความสุขให้กับพวกเราในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ แต่ว่าภายในงานเนี่ยจะสวยปังอลัง แล้วก็สุด cute เบอร์ไหน ตามฝนมาดูเลยค่ะ ไปว้าย Smiley ใหญ่มากเลย โอ้โห Smiley เต็มไปหมดเลยนะคะ ที่สยามเซ็นเตอร์เขาก็มีการตกแต่งด้วย Smiley ทั้งภายนอกแล้วก็ข้างในอาคารสยามเซ็นเตอร์เลยนะคะ ขึ้นมาที่ชั้นหนึ่งสยามเซ็นเตอร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เขาก็มีโซน Smiley Cafe น่ารักมาก ๆ ก็จะมีเครื่องดื่มขนมนะคะ ที่มี Smiley เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจด้วยกับร้าน In the Bake โอ้โห แต่ละเมนูคือแบบน่ารับประทานมากสวยมาก ๆ
จริงๆ ต้องบอกก่อนว่า signature ของที่ร้านนี้คือทาร์ตทาร์ตคือขายดีแล้วก็ไม่เหมือนกับที่ร้านอื่น ซึ่งวันนี้ครับที่เรา X กับ Smiley ก็จะมี Smiley Daisy Tart เลยตัวเนี้ยจะมีความลูกเล่นของไทยเล็กๆ อย่างตัวตรงกลางจะเป็นตัวของเจลลี่ส้มจี๊ดอ่าฮะซึ่งก็มีความเปรี้ยวหวานคล้ายๆกับตัวของ lemon curd นั่นเองครับผมแล้วเป็นอื่นๆ ก็เป็นเซตทาร์ตผลไม้หรืออีกตัวหนึ่งที่เป็นมาการอง ตัวมาการองก็จะมีหลากหลายไส้แยกกันออกไป ว่าแต่ละตัวเป็นแบบไหนก็ให้ไปทายกันดู
โอ้โห น่ากินมาก ๆ เลยค่ะ มาเติมความสดชื่นกันได้กับมีมอเจลาโต้นะคะ เป็นไอศครีม homemade ด้วย แล้วเขาก็มี สอง รสชาติที่ collab กับ Smiley ด้วยนะคะ นี่มียูสุซอเบสยูสุเจลลี่ค่ะ น่าทาน แล้วก็มีตัวมิ้นท์เจลาโต้เป็น white choc Oreo crumble ด้วย โอ้ น่ากินขนาดนี้ จัดมาให้พี่เลย สอง สกู๊ปค่ะ ใครที่เป็นสาวก Smiley ต้องมาโซนนี้เลยนะคะ กับ Smiley Merchandise Pop Up ค่ะ เพราะเขาได้รวบรวมสินค้าสุด Exclusive จากร้าน Absolute Siam Store แล้วก็อีกหลากหลายร้านค้าในสยามเซ็นเตอร์ไว้เพียบเลยค่ะ และนี่ค่ะ คอลเลคชันสุดพิเศษนะคะ ที่ Smiley เขา X กับ Absolute Siam Store Inspired by Proxy โดยได้ หก หนุ่มสุดฮอตจากวง Proxy นะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อทีเชิ้ตลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยจ้า บอกเลยว่าพิเศษสุด ๆ นะคะ ใครที่ช้อปปิ้งที่สยามเซ็นเตอร์ครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป นี่มาห่อของขวัญลาย Smiley แบบนี้ได้ฟรีนะจ๊ะ ที่ Loft Pop Up Store ชั้น G ค่ะ บอกเลยว่าสาวก Smiley ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับงานสยามเซ็นเตอร์ สยาม Smiley Celebration Infinite Happiness ค่ะ มาได้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ แปด มกราคมปีหน้ายาวๆไปเลยจ้า ใครหาของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ต้องมาที่สยามเซ็นเตอร์นะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ฝนขออนุญาตไปช้อปปิ้งต่อนะคะ บ๊ายบาย
อ่าใครอยากไปงานน่ารักแบบแบบนี้ก็ไปสยามเซ็นเตอร์นะครับ